ขอต้อนรับสู่กิลด์ HAMMER ในเซิร์ฟ ดี ไอ และฝากเป็นกำลังใจให้กับน้าทอมและสมาชิกในกิลด์ทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเยี่ยมมาก
The left siege tower is preparing to advance. Preparing to advance. The middle siege tower is preparing to advance. The right siege tower is advancing. The left siege tower is advancing. The middle siege tower is advancing. Our battering ram is preparing to advance. Our battering ram is advancing.
กำแพงยังไม่ต้องเอาถึงแตกนะครับนะ
ครับผม
แค่เกือบแตกเดี๋ยวให้หอถึงก่อนเดี๋ยวมันเอามาเอามาเบื่อไม่มีตัวจะปาเจียวเดียนคนคนเฉียว
อือหือเชียว
ติดไม้ไงเมื่อกี้โดนสะเก็ดระเบิดอย่างเดียว
โอ้ตูหน้ามึงยังไม่แตกเลยไฟเอ้ย
Our battering ram has reached the gates.
อืม
เอาจะถึงแล้วแตกได้เลยครับนะผม
The right siege tower has reached the walls.
โอเคละ เพื่อนเล่นประตูข้าง
The middle siege tower has reached their gate has been destroyed. The left siege tower has reached the walls.
侧面有阵田啊，侧面有阵田。
We captured a point.
建立在里。
เพื่อนยืนสะพายหลังได้โอเคก็ค่อยดันไปป่วนกันได้ให้เพื่อนเข้าหลังเพื่อนจะเข้าไหมวะก็พาเพื่อนเข้ามาเนี่ย
ตรงนี้ยังตรงนี้ยัง
งั้นยังไม่ลงมาได้
ลงกำแพงไปไงมั้งก๊อป
มันมี หอกญี่ปุ่นมาดักอยู่ครับนะ กำลังบวกอยู่ ชื่ออะไรนะไอตัวห้าดาวอะ
เออโอโรจิอ่ะ
เออเออ
มันแรงตอนแทง เอามาออก เอ้ยเอริปเปอร์มานะน้ำช่วยกันเล่นนะริปเปอร์ผมไม่ไหวคนเดียว นะช่วยเล่นหน่อย
โอเค
โอ้โหหายครึ่งกล่อง เหลือสิบเอ็ดตัวเกินครึ่ง
พอมา supply ในกันเยอะเดี๋ยวไม่ไปต่อ
อืมโอเคครับ มีมีมีคนดักอยู่ดิใช่ไหม
ก็ยิงยืนกักๆกันอยู่
มันจะขึ้นไปกอง ไอ้ชวายว่ะรอบเนี้ยรอบนี้ไม่ไหวละต้องถอยเล่นเทปละ ถอยเล่นเทปละชวายมาไม่ไหว ให้มันขึ้นมาก่อนนะขึ้นมาหน่อย โอ้มเฉียวหัว
เอ้า ลงเลยเหรออย่างเงี้ย
ลองเทปมาเทปนึงหมดยังไม่รู้ ชวายกองยอ โดนเพื่อน จะได้ชวายกับริปเปอร์ ผมไปเรียกมาเข้ากลางอยู่ หลังยังตึงกำลังอยู่โอเค จับม้าไม่มีโอเคผมเรียกม้าป่วนล่างนะ เรียกเพื่อนเขาเอ เอกูเอกู นอมลงมาได้เลยผมจะเอาม้าเข้าข้างนะ
ตบฮิวยูนิตก่อน
哥们儿，你继续嫖，我给你挡着。
คุย
ผมปวดซับมันอยู่นะ
โอเค
เอกไม่ลง
屁股后面骑兵。
เอกไม่ลง
เพื่อนยังไม่ดันเลย
ข้างๆก็รอเอลงอะผมว่าข้างเข้า มันไม่มีทหารเลยนะในอเอเอโกเอโก เอเพื่อนเข้าแล้วเอเพื่อนเข้าแล้ว ระวังม้าออกข้างม้าออกข้างมาลองไอ้ม้าออกข้างในด้านใน กับดันกับดันลงมากับดันลงมา
มันมี อ่ามันมีคนที่กักกักอยู่เหมือนกันเพราะก็กลัว
พี่ออกมาอีกทางนี่ออกมาอีกทางทางไงก็ได้เข้าหลังเอแล้ว
โอ้ได้แอคท่า
เอได้ไหมครับนะ
ยังยังครับยังครับ
ได้แต่ผมมารอบนึง
ลาบไม่มาลาบไม่มาเสริมเลย
ผมลองไปสะพาย มาแล้วผมมาแล้ว เดียว
โอเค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 
ป้าผมเข้าหลังเข้าหลังให้
เข้าเลยครับสวยมาก
มากเอาให้ โอ้เอไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ลงมาเลยหรอ ไม่ไหวนะเอทานมันหมดสามกอง ไม่ลงมาทางพี่ก๊อกไม่ลงไม่มีใครลงมาเลยเหรอ
ไม่มีมันมันมันกัน
อืม
supply พี่พยายามจะแทงแล้วแต่ว่าพี่มีตัวเดียวอะ
เมื่อกี้มันไม่ไม่ค่อยมีคนดันเข้าไง
โอ้มา
พี่อ้อมมารูอีกรูหนึ่งอ่ะ เนี่ยรูที่ผม
เออหามีมีพี่คนเดียวมีพี่คนเดียวมา
mark อ๋อ อืมเอได้เรื่อยๆอยู่แต่ทีละนิดทีละนิดอ่ะ มันก็ เสียทหารได้นะ ผมเหลือตัวตีไกลด้านหลังอ่ะเข้าไม่ถึงตัวเนี่ย
Follow me!
นั่นนะมีเพื่อนไหลลงมากลางแล้วพี่
อ่า
เกมมาเพื่อนเข้ามาแล้ว แล้วทอมดันเอแล้วครับ
โอเคครับผม
โอ้ยนิดนึง
Our team has captured point A.
ได้ละเอได้ละ
ไม่ได้ติดโอโรชิไม่ได้
ได้แล้วเอได้แล้วเอได้แล้วเดี๋ยวแต่แค่ทหารที่มันตามน้ำไม่อยู่ เซฟทหารก็ได้ตามทหาร ก็ไปวางจุดสุดท้าย ทหารพอกันเลย จุดท้ายต้องเอาอะไรเข้านะ โอ้แบ็คลินร้อยสิบเอ็ดสิบสองคิวแล้วนะ โอ้ไม่เบา อันนี้ ไปไป เราเคลียร์ซอยกลางได้มันจะได้ตั้งปืนยิงถนัดนะ
ทัพพาย
จะไปมันนะ
ทัพพายมีบวกกันอยู่
อืม
มีนะหมาดาว
แต่ดอกไม่ไม่เท่าไหร่ถ้าไม่กันมัน อ่านได้เปรียบสองพันโอเคอยู่ดีอยู่ดีอยู่ ทีมแค่เทปก็นะเทปเราใช้ไปอีกตั้งยี่สิบห้าครั้ง นี่ต้องยึดซอยแล้วทำให้ได้
ซอยนี้ซอยนี้ซอยนี้
เพื่อนกำลังรีทหารนะทำมาแป๊บนึงก็ได้ ไปมาเพื่อนตามเข้ามาละ โอ้จีบมันไปละ โคตรสวยเดินมาหาน้าเฉย มาดาวมาดาวน่าจะฟรีถ้าจะเอาลูกมันมันบินมา ถ้าปืนไฟใครอ่ะ
ปืนไฟของมัน
ต้องปาระเบิดใส่นะ
ไม่มีระเบิดครับปืนนี้
อ๋อปืนพอลเล่ แทงรัวๆอยู่แทงรัวๆ ได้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 สุดท้ายกำลังเคลียร์ ไม้จะแตก อ่ะผมหมดว่ะเดี๋ยวต้องเรียกใหม่
โมไดแอคท่า
เอฟอีกยี่สิบครั้งอย่าลืมเช็คกันนะ
ผมยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
หลังเข้าหลังเข้าก๊อฟ
ครับ
ได้ได้ทหารตายเยอะแต่อยู่ที่เวลาโหลดได้เยอะยิ่งดี นะอันนี้ พี่จงพี่จงกองเลยพี่ซี่สวยพี่ก๊อฟ
โอ้ย ชนะแบบกูงง
กำลังมาวิ่งฮัสซากำลังเข้านะไม่มีทหารกันพี่อะ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว กูจะแตกผม เดี๋ยวแต่มาเดาอยู่ในวง
เอาทอม ทอมเอามัน
时不停的疯跑。
โอ้เพียบเลย
โอ้ไม่ไหวว่ะต้องรอเว็บใหม่ มันก็หมดนะ
เอาไปเติมทหารดีกว่า
อีกหน่อยเดียว
น้องต้องอ่านมากกว่าตั้งสามพันแต้มอะ เลกุบเลกุบได้รอม
ทอมม้า
โอเคครับผมรับทราบ
They won't see us coming.
ฝั่งนู้นเป็นไง
ทูมินิททูมินิทโนทาม
<laughs>
ฝั่งนู้นเป็นไง
ผมแย่แล้ว
ได้ได้เพื่อนหลังเราเยอะลองมาเข้า มาเข้าข้างว่ะแต่กูจะตีมัน
มาเต่าใครไม่รู้นะ
ของของผมไม่ได้
เดินผ่านใช่ไหม ตรงหน้าเหรอ เดินเดินผ่านอย่างนี้ มันจะหมดแล้วตรงแม่ตรงวงอ่ะ เป่ากระหม่อมครับเป่ากระหม่อม โอ้มาเข้าข้าง ได้ได้อยู่
ยังเหลือไม่กี่ซีซั่นแล้วไปไม่ถึงไหนดีผม
โอ้โห
投石全部扔地，全部扔了。
โอ้ยตายหมดเลยของเรา ไม่นาน
เอาใหม่ใหม่ยังพอมีเวลา ยังพอมีเวลา
สองร้อยตัวนี้ก็เต็มที่แล้ว ร้อยแปดสิบร้อยสามสิบที่เรายังแบก
步兵，步兵，步兵。
ม้ามันเยอะอะถ้าเราไม่เล่นม้าก็ตัวกันม้าก็ดีอะตอนเนี้ยโรเบตโรเบต โรเบตกันเคลียร์ ยี่สิบวิ
แม่ทัพมันเยอะเกินไปเคลียร์ไม่ได้
ก็เคลียร์ถ้าม้าป่า
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
เออ ว้ายเหนื่อยที่ไหน
ชนะอ่ะ
ชนะเออโอ้ยแคปิคอนซุ่มครับเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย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 
นี่
ตอนนี้ก็ซุ่ม
ได้ที่หนึ่ง